สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทย วันนี้อยู่พร้อมกัน สาม คนนะคะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยร่วมคุยข่าวกับดิฉันในเช้าวันนี้นะคะ หลายประเด็นที่ต้องคุยกันแต่ไปเริ่มต้นกันที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนนะคะ ออกมาเรียกร้องให้มีการดำเนินคดีกับประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามนะคะ พร้อมกับกล่าวประณามผู้นำรัสเซียในเหตุการณ์ที่ทหารรัสเซียถูกกล่าวหาว่าสังหารประชาชนในเมืองบูชาของยูเครนอย่างโหดร้ายนะคะ ผู้นำสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวในวันจันทร์นะคะ ว่าตนเคยถูกวิจารณ์อย่างหนักที่ออกมาเรียกประธานาธิบดีปูตินว่าอาชญากรสงคราม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองบูชาคือหลักฐานยืนยันว่าปูตินคืออาชญากรสงครามจริงๆ ซึ่งต้องรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆต่อไปนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ อัยการสูงสุดของยูเครนกล่าวว่าประชาชนหนึ่ง เอ่อ สี่ร้อยสิบ คนที่เป็นผู้เสียชีวิตนั้นถูกนำออกมาจากเมืองต่างๆรอบกรุงเคียฟ หลังจากที่กองทัพยูเครนสามารถยึดคืนเมืองเหล่านั้นมาจากทหารรัสเซียได้ ขณะที่ประธานคณะกรรมการสหภาพยุโรป เออร์ซูลา วอนเดอร์ไลเยน ได้ทวีตข้อความในวันจันทร์นะคะว่า อี ยู จะส่งคณะผู้ตรวจสอบเข้าไปในยูเครน เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมสงครามในครั้งนี้ด้วย ทางด้านประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเดินทางไปเยี่ยมเยือนผู้คนในเมืองบูชาเมื่อวันจันทร์ พร้อมกับกล่าวต่อประชาชนว่าเวลานี้เป็นเรื่องยากที่จะเจรจาสันติภาพกับรัสเซีย เนื่องจากความโหดร้ายที่กองทัพรัสเซียกระทำต่อชาวยูเครนเริ่มปรากฏออกมาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และทางผู้นำยูเครนก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้คืออาชญากรรมสงคราม และทั่วโลกจะจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนว่าเป็นการสังหารล้างเผ่าพันธุ์นะคะ อย่างไรก็ตามทางรัฐบาลกรุงมอสโกก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการสังหารประชาชนในเมืองบูชา โดยรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียก็เรียกสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองดังกล่าวและหลายพื้นที่ชานกรุงเคียฟว่าเป็นการจัดฉากโดยกลุ่มที่ต่อต้านรัสเซียนะคะ อีกด้านหนึ่งทางสหรัฐก็เปิดเผยในวันจันทร์นะคะว่า ต้องการให้สมัชชาสหประชาชาติขับรัสเซียออกจากคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติด้วยเหตุผลเกี่ยวกับข้อกล่าวหาเรื่องการก่ออาชญากรรมสงครามในยูเครนโดยเครมลินนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในการขับประเทศใดออกจากการเป็นสมาชิกคณะมนตรีใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องมีเสียงของสมาชิกอย่างน้อย สองในสาม จากสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศที่สนับสนุนมติดังกล่าวนะคะ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวต่อวิกฤตรัสเซียยูเครนที่นำมาฝากกันไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นบทวิเคราะห์นะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฟินแลนด์และสวีเดนก็เป็นกลุ่มในสแกนดิเนเวียที่ดำเนินนโยบายการทูตและการทหารอย่างระมัดระวังกับทางรัสเซียในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะแต่ว่าหลังจากการบุกยูเครนของรัสเซียเนี่ยทำให้หลายฝ่ายจับตาใกล้ชิดว่ามุมมองเรื่องของการเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นั้นจะมีท่าทีเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรสำหรับสองประเทศนี้นะคะ ซึ่งคุณรัตพลก็มีบทวิเคราะห์ของรอยเตอร์มานำเสนอเพิ่มเติมค่ะ
ครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่นานนะครับ หลังจากที่รัสเซียเนี่ยบุกยูเครน สองประเทศที่อยู่บริเวณใกล้รัสเซียนะครับ คือ สวีเดนกับฟินแลนด์เนี่ย คือทางเหนือของสองประเทศนี้คือนอร์เวย์เป็นสมาชิกกลุ่มเนโตแล้ว แล้วก็ลงมาเนี่ยคือรัสเซีย รัสเซียเนี่ยไม่ต้องการให้อิทธิพลของเนโตเนี่ยขยายเข้ามาใกล้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นสองประเทศฟินแลนด์กับสวีเดนเนี่ยถูกจับตามองอย่างยิ่งนะครับ หลังจากที่มีการบุกยูเครน แล้วก็รอยเตอร์ก็รายงานว่า ในการร่วมซ้อมรบที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมนี้นะครับ นอร์เวย์ สวีเดน แล้วก็ฟินแลนด์เนี่ยมีความเข้มข้นกันเป็นพิเศษเลยนะ เพราะเกิดขึ้นหลังจากเหตุสงครามยูเครน แม้จะเป็นแผนที่ plan ไว้ล่วงหน้านะ ก็มีการอ่านสัญญาณนะครับว่าต่อจากนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะ สิ่งที่รัสเซียไม่อยากให้สองประเทศนี้เป็นสมาชิกเนโตเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่นะ ปัจจุบันเนี่ยทั้งสวีเดนแล้วก็นอร์เวย์ขอโทษสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์เนี่ยเป็น หุ้นส่วนนะหรือว่าเป็น partner ก็ยังไม่ถึงเลเวลที่เป็นสมาชิกเต็มตัว ก็ได้มีความพยายามที่ขับเคลื่อนไปในทิศทางนั้นนะฮะ มาเริ่มที่ฟินแลนด์ก่อนละกัน ฟินแลนด์เนี่ยมีเขตแดนร่วมกับรัสเซียยาวถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เคยถูกรัสเซียรุกรานมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะฮะ สงครามสองครั้งนี้เนี่ยทำให้ประชากรของฟินแลนด์เสียชีวิตเกือบแสนคนนะคุณ เก้าหมื่นหกพัน คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดห้า ของประชากรทั้งหมด แต่ก็สามารถที่จะตอบโต้ให้รัสเซียกลับไปนะฮะ แล้วก็เสียดินแดนเพียงบางส่วนเท่านั้นนะฮะ นับตั้งแต่นั้นมานะบทเรียนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ฟินแลนด์ ผนึกความแข็งแกร่งทางกลาโหมนะฮะ ขณะเดียวกันก็พยายามที่จะเป็นมิตรกับรัสเซียในเวลาเดียวกันนะ จนกระทั่งนะเหตุเกิดเรื่องยูเครนนี่แหละครับ แต่ว่าเมื่อ แปด ปีก่อนที่ยูเครนเนี่ย ทางรัสเซียเนี่ยผนวกแคว้นไครเมียของยูเครนเป็นของตน ฟินแลนด์ก็กระตุ้นเหมือนฟินแลนด์กระตุ้นขึ้นมานะ แล้วก็พยายามที่จะสร้างความแข็งแกร่งทางการทหารของตนนะ และเหตุการณ์ บุกยูเครนครั้งล่าสุดนี้เนี่ยก็ทำให้ทางประธานาธิบดีของฟินแลนด์เนี่ยถามไปเลยนะกับเนโตว่าขั้นตอนการเป็นสมาชิกเนโตเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะ แล้วก็บอกว่าได้พูดคุยซาวเสียงกับสมาชิก สามสิบ ประเทศของเนโตเกือบทุกประเทศแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางเนี่ยไปทางนั้นนะ ตอนนี้เนี่ยเดินเรื่องผ่านสภาอยู่นะ แล้วก็น่าจะมีความคืบหน้ากลางเดือนเมษายนนี้นะ สำหรับสวีเดนครับ สวีเดน ค่อนข้างเป็นประเทศที่ระมัดระวังมานานนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเนี่ยเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับประชากรของตนนะ จนกระทั่งเหตุการณ์ไครเมียเช่นกันนะ สวีเดนก็จากเดิมที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเนี่ยก็มาเพิ่มความแข็งแกร่งทางกำลังทหารของตนอย่างรวดเร็วนะครับ จน ล่าสุดเนี่ยเพิ่มงบกลาโหมเป็นร้อยละสองของ จี ดี พี หรือขนาดเศรษฐกิจ แล้วก็ เมื่อวันที่สองมีนาคมนะก็มีผลการสอบถามประชาชนนะของหนังสือพิมพ์รายวันที่ชื่อ Aftonbladet ของสวีเดนปรากฏว่า ประชาชนสวีเดนร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมองว่า มีภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นทางทหารจากรัสเซียนะนี่คือเดือนมีนาคม เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับมกราคมก่อนเหตุการณ์ยูเครนเนี่ยอยู่ที่ร้อยละสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงของประชาชนภายในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ดีนะครับทางนายกรัฐมนตรีแมกดาเลนาแอนเดอร์สันของสวีเดนบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลในสภาเนี่ยได้ทำงานเรื่องการวิเคราะห์แล้วก็ศึกษาทิศทางนโยบายเพื่อที่จะกำหนดว่าอนาคตควรจะเดินไปทางใกล้เนโต้มากแค่ไหนนะครับเขาบอกว่าผลการศึกษาเนี่ยจะทราบภายในเดือนพฤษภาคมนี้อันนี้ก็ต้องรอดูอย่างไรก็ตามนะรัสเซียก็ได้เปิดเผยเปิดไพ่เปิดการ์ดตัวเองมาแล้วล่ะว่าเคยบอกไว้เมื่อเมื่อเดือนมีนาคมนะว่าถ้าสองประเทศนี้เนี่ยไปเป็นสมาชิกเนโต้เมื่อไหร่เนี่ยจะต้องเจอกับผลลัพธ์ทั้งทางการเมืองแล้วก็ทางทหารที่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นยังยังคงต้องจับตามองต่อไปนะครับสำหรับสองประเทศนี้ครับคุณอิทธิการ
ถือว่าเป็นอีกสองประเทศที่น่าจับตานะคะ หลังจากที่มองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนกันมาแล้ว เอาล่ะค่ะ ไปที่งานประกาศรางวัล Grammy Awards กันดีกว่านะคะ ก็เสร็จสิ้นไปเมื่อเอ่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งหลายฝ่ายก็จับตาหลังจากมีดราม่าในเวทีออสการ์แล้วปีนี้จะมีดราม่าอีกหรือไม่นะคะ ก็งาน Grammy เนี่ยกลับมาจัดอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งนะคะ ก็มีทัพศิลปินหน้าเก่าหน้าใหม่ขึ้นรับรางวัลใหญ่ในเวทีนี้กันอย่างคึกคัก แต่ที่สร้างความฮือฮามากที่สุดเนี่ยนะคะ ก็เห็นจะเป็นการขึ้นเวทีของโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนที่โผล่กลางเวทีนี้ แล้วก็มีถ้อยแถลงที่เรียกร้องสนับสนุนยูเครนน่ะนะคะ โดยหนึ่งในบางช่วงบางตอนของสุนทรพจน์ของผู้นำยูเครนเนี่ยมีการเปรียบเทียบความสุขที่ได้พบผ่านดนตรีกับหายนะที่เกิดขึ้นจากกรณีรัสเซียบุกยูเครนในช่วงกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เรียกร้องให้เหล่าศิลปินทั้งหลายเนี่ยเติมเต็มความเงียบงันด้วยเสียงดนตรีของทุกคน แล้วก็ขอให้สนับสนุนยูเครนในทุกรูปแบบที่ทำได้ แต่ไม่ใช่การเงียบเฉยไปนะคะ ทางนี้งานประกาศรางวัลแกรมมี่เนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยจะจัดเดือนมกราแต่ว่าเลื่อนไปเพราะว่าโควิดระบาดหนักนะคะ โควิดโอไมครอนก็ครองสหรัฐอยู่ในช่วงนั้น แล้วก็ยังต้องย้ายที่จัดงานจากลอสแอนเจลิสมาเป็นลาสเวกัสในปีนี้ แต่ว่าการจัดงานเนี่ยกลับมาเต็มรูปแบบแล้วนะคะ ก็ไม่วายมีการเอ่อจิกกัดแซวเล่นนะคะ เรื่องกรณีดราม่าในเวทีออสการ์ของเอ่อวิลสมิธแล้วก็คริสร็อกกันอยู่เนืองๆในงานประกาศรางวัลด้วยนะคะ ก็นำมาฝากกันสั้นๆเกี่ยวกับเวที Grammy Awards นะคะ เอาละค่ะ ไปที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กันต่อ ซึ่งตอนนี้ก็มีการจับตามาตรการการรับมือของทางการจีนต่อการระบาดใหญ่ในนครเซี่ยงไฮ้ด้วยใช่ไหมคะ คุณคมสันคะ
ใช่ครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในนครเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีนกลับมาถูกจับตาอีกครั้งนะครับ โดยล่าสุดครับมีปฏิบัติการด้านสาธารณสุขครั้งใหญ่ครับเพื่อตรวจหาผู้ติดเชื้อในนครเซี่ยงไฮ้ที่มีประชากรราว ยี่สิบหก ล้านคน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับหนังสือพิมพ์ พี แอล เอ นะครับได้มีการรายงานว่ากองทัพของจีนครับได้ส่งทหารและก็เจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์ของกองทัพนะครับมากกว่า สองพัน คนไปที่นครเซี่ยงไฮ้รวมถึงรัฐบาลท้องถิ่นของหลายมณฑลนะครับได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปที่นครเซี่ยงไฮ้ด้วยเช่นกัน ตามการประเมินของสื่อในจีนเชื่อกันว่ามีการระดมเจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติการด้านสาธารณสุขในนครเซี่ยงไฮ้นะครับณขณะนี้มากกว่า หนึ่งหมื่น คน และถ้าจะย้อนกลับไปครับตั้งแต่เกิดการระบาดในเมืองอู่ฮั่นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ครับตอนนั้นกองทัพของจีนส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติการราว สี่พัน คน ดังนั้นอาจจะพูดได้นะครับว่าในปัจจุบันนี้ปฏิบัติการด้านสาธารณสุขในนครเซี่ยงไฮ้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปจำนวนมากที่สุดครับนับตั้งแต่เกิดการระบาดมา ที่นครเซี่ยงไฮ้ครับเริ่มมีการใช้มาตรการล็อกดาวน์นะครับเมื่อวันจันทร์ที่แล้วและในวันอาทิตย์ครับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่พบว่ามีจำนวนมากกว่า เก้าพัน คน อย่างไรก็ตามมีการรายงานนะครับว่าประชาชนจำนวนมากครับแสดงความเบื่อหน่ายต่อมาตรการคุมเข้มของรัฐบาล หลายคนวิจารณ์ครับว่าศูนย์กักตัวที่ทางการจัดไว้ไม่ถูกสุขลักษณะมีความแออัดครับขณะที่การซื้ออาหารและก็การขอความช่วยเหลือทางการแพทย์เป็นไปอย่างยากลำบาก ทางด้านผู้นำของจีนครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงออกมาเรียกร้องให้ประชาชนร่วมมือกันควบคุมการระบาดระลอกใหม่ให้เร็วที่สุดนะครับและขอให้ทุกคนนั้นปฏิบัติตามนโยบายจากทางภาครัฐอย่างเคร่งครัดครับคุณนิติการครับ
นั่นเป็นความเคลื่อนไหวของสถานการณ์การระบาดของโควิดในจีนนะคะ เอาละค่ะ มาที่ประเด็นธุรกิจจากคุณรัฐพลกันบ้าง วันนี้เห็นว่ามีเรื่องของ อิลอน มัสก์ ในการเข้าซื้อหุ้น Twitter ด้วยใช่ไหมคะ
ครับพาดหัวขึ้นโทรศัพท์ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ อิลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla เนี่ยได้ซื้อหุ้นของบริษัท Twitter นะครับจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบห้า ล้านหุ้นในวันจันทร์นะคิดเป็นร้อยละ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดของเอ่อ Twitter นะครับอย่างไรก็ตามนะครับนักวิเคราะห์มองว่าการลงทุนของ อิลอน มัสก์ ครั้งนี้เนี่ยเป็นการลงทุนถือยาวๆนะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขายหุ้นมีเอ่อขอโทษครับบอกว่ามีแนวโน้มที่จะขายหุ้นออกไปในอนาคตแต่ว่าน่าจะเป็นการถือลงทุนยาวนะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอิลอน มัสก์ก็ได้ตั้งคำถามเรื่องเสรีภาพสื่อแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นนะฮะว่าจะมีแพลตฟอร์มของตัวเองขึ้นมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัว
อืม
อีลอน มัสก์ เองเนี่ยมีคนตามบน Twitter มากกว่า แปดสิบ ล้าน follower นะครับ แล้วก็ข่าวนี้เนี่ยทำให้ราคาหุ้นของ Twitter คุณดีดตัวขึ้นไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ระดับมากกว่า
โอ้
ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อหุ้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วด้วยนะครับ
อืม ถือว่าเป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นพลังของ อิลอน มัสก์ นะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเวลาพูดถึงการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะ เขาก็ค่อนข้างจะมีอิทธิพลพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาส่งท้ายด้วยเรื่องราวน่ารักน่ารัก เพราะว่าตัวเดินเรื่องของวันนี้ก็คือลูกสุนัข ซึ่งน่ารักโดยตัว โดยตัวของเขาอยู่แล้ว ทีนี้พอพูดถึงสุนัขนำ นำทางเนี่ย หลายคนอาจจะเออนึกภาพไม่ออกว่าเขามีการฝึกฝนมายังไง ยากลำบากแค่ไหน ซึ่งสำนักข่าว เอ พี เขาไปตามติดชีวิตของลูกสุนัข เส้นทางก่อนที่เขาจะมาปฏิบัติหน้าที่สำคัญนี้ แล้วคุณคมสันจะมาเล่าให้ฟังส่งท้ายค่ะ
ครับไม่แน่ใจนะครับว่ามีคุณผู้ชมคนไหนเคยมีประสบการณ์ในการฝึกลูกสุนัขให้เชื่อฟังหรือเปล่านะครับแค่เรื่องพื้นฐานครับอย่างเช่นนั่งลงไม่เห่าไม่กัดกันครับเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะและในข่าวนี้ยิ่งเพิ่มความยากขึ้นไปอีกครับเพราะว่าเขาพยายามที่จะฝึกลูกสุนัขนะครับให้เป็นสุนัขนำทางสำหรับคนที่มีปัญหาด้านสายตาครับ สำนักข่าว เอ พี ครับไปเก็บข้อมูลจากองค์องค์กรนะครับที่ไม่แสวงหาผลกำไรที่ชื่อว่า Guiding Eyes for the Blind โดยมีสำนักงานใหญ่ครับตั้งอยู่ที่เมืองยอร์กทาวน์ไฮท์นะครับรัฐนิวยอร์ก เบื้องต้นครับเขาจะทำการคัดสรรลูกสุนัขที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมครับคร่าวๆก็คือจะต้องเป็นลูกสุนัขนะฮะที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์ที่มีสุขภาพดีแล้วก็มีภาวะอารมณ์ที่ดี ขยายความเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับคำว่าภาวะอารมณ์ที่ดีของสุนัขหมายถึงพฤติกรรมการตอบสนองของสุนัขที่มีต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวครับพูดง่ายๆเป็นสุนัขที่อารมณ์ดีไม่เหวี่ยงไม่วีนนะไม่ใช่เจอใครก็กัดไปหมดนะฮะ หลังจากเพาะลูกสุนัขออกมาแล้วครับตามกระบวนการก็บอกว่ามีความจำเป็นครับที่จะต้องให้ลูกสุนัขนะฮะใช้เวลาอยู่กับแม่แล้วก็พี่น้องของมันอย่างน้อยๆสักประมาณสองเดือน พอครบกำหนดเขาจะส่งลูกสุนัขฮะไปฝึกปูพื้นฐานอารมณ์คล้ายๆไปเข้าค่ายนะฮะน่ารักน่ารักเพื่อให้ลูกสุนัขฮะได้มีการปรับตัวก่อนที่จะเข้าการฝึกที่เข้มข้น สำหรับองค์กรนี้ครับมีค่ายฝึกสุนัขเพื่อปรับพื้นฐานครับอยู่ที่เมืองฟอร์ตมีดรัฐแมริแลนด์ครับ พอลูกสุนัขมาถึงกระบวนการฝึกครับแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกในชั่วโมงการเรียนครับสุนัขจะเจอครูผู้ฝึกนะฮะที่มีการสอนให้รู้จักคำสั่งอย่างเช่นการหมอบการนั่งอะไรง่ายๆแบบนี้ครับก่อนที่จะพัฒนาไปสู่คำสั่งที่มีความซับซ้อนมากขึ้น สำหรับเวลาช่วงนอกชั่วโมงฝึก ลูกสุนัขครับจะได้เจอกับอาสาสมัครที่ทำหน้าที่ดูแลสุนัขครับโดยตำแหน่งนี้มีชื่อเรียกกันว่า Puppy Raisers อารมณ์คล้ายๆพี่เลี้ยงฮะคอยป้อนข้าวป้อนน้ำทนุถนอมคอยเล่นด้วยนะฮะ โดยปกติการส่งลูกสุนัขมาเข้าค่ายที่รัฐแมริแลนด์ครับจะใช้เวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก เดือน หลังจากนั้นลูกสุนัขจะถูกส่งกลับไปยังสำนักงานใหญ่เพื่อที่จะถูกฝึกให้เป็นสุนัขนำทางอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ซินดี้เทสครับผู้จัดการของโครงการนี้ครับบอกว่าช่วงเวลาที่บีบหัวใจที่สุดนะฮะก็คือตอนที่อาสาสมัครครับต้องส่งลูกสุนัขที่มีความผูกพันส่งกลับไปยังสำนักงานใหญ่เรียกว่าเป็นจังหวะที่หลายคนเสียน้ำตาครับแต่ซินดี้เทสก็บอกนะฮะว่าอาสาสมัครก็ยอมตัดใจครับเพราะทุกคนรู้ดีนะฮะว่าท้ายที่สุดสุนัขเหล่านี้ครับจะเติบโตขึ้นมาแล้วก็ช่วยเหลือคนที่มีปัญหาด้านสายตาให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
โอ้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเบาๆนะที่หยิบมาส่งท้ายกันในวันนี้ครับคุณนิติการครับ
ดิฉันเข้าใจอารมณ์ของคนที่เลี้ยงสุนัขมาแล้วคือต้องปล่อยเขาไปออกจากอ้อมอกนะคะคงจะเป็นเรื่องที่บีบหัวใจมากพอสมควรนะคะแต่ว่าพูดถึงการเปรียบเทียบระหว่างการเป็นสุนัขช่วยเหลือเนี่ยกับการเป็นเอ่อสุนัขฝึกสำหรับตำรวจอย่างเคสของ เค ไนน์ ที่มักจะเคยมีข่าวมาก่อนหน้านี้ว่าเวลาฝึกเนี่ยถ้าสุนัขเขาน่ารักเกินไปเป็นมิตรกับเอ่อสิ่งแวดล้อมกับมนุษย์เกินไปก็อาจจะไม่ผ่านการฝึกคืออาจจะต้องลากกระเป๋าออกจากเอ่อค่าย เอ เอฟ ไปอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าในลักษณะของสุนัขนำทางเนี่ยค่อนข้างจะเป็นมิติที่จะต้องเป็นมิตรสูงมีความเข้าอกเข้าใจสูงก็ถือว่าเป็นเอ่อมุมมองที่แบบเปิดโลกสำหรับเราเหมือนกันนะสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของสุนัขแบบนี้นะคะ
ครับทราบมาด้วยว่าแต่ละตัวเนี่ยฝึกนานแล้วก็ราคาสูงด้วยนะหลักหมื่นดอลลาร์เหมือนกันครับ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้นะคะและติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะวันนี้ต้องลากันไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ